แตงโมแตงโมแตงโม ไม่มีทุเรียนเหรอเธอ อันนี้มันคืออะไรส้มเหรอ
ไม่ใช่ทุเรียน ส้ม
ส้มอะไรแบบนี้นี่ แตงโมนี่ใช่ไหมคน ซุยค่ะ ลูกละค่ะ 1,000 เยน มันคืออะไร ผลไม้ญี่ปุ่นปะปะปะ กินอาหารทะเล ใช่ไหม
วาซาบิน้ำจิ้มวาซาบิ
จะดูมะเขือเทศลูกเล็กสิเท่าไหร่ โอ้นี่แพง ไอ้นี่แพงไป แต่มันทำกินยากไม่รู้จะทำอะไรกิน คือประเด็น เนี่ยปลาหมึกน้อยนี่ <laughs> อร่อยไหมวะ ปลาหมึกตัวเล็กๆ เคยกินเหรอ เอาไปทอด
เอาไปลวก
ถูกอยู่นะ288ดูปูสิ คือสดมากเลย ตอนเราซื้อวันนั้นก็ซื้ออย่างนี้เหรออันนี้เหรอ อันเนี้ยก็ตัวใหญ่
อืม
300-400ก็พอกินแล้ว เนี่ย384มันหมดอายุมันนะ โอ้มันจะเข้าป่าได้บอก
<laughs> เราต้องกินเอาปลาไปทำอะไรกินเนี่ย
เนี่ย 384 ไปนึ่งไง แต่มันจะไม่อร่อยเหมือนปลานิลนะ
นึ่ง
ย่าง จะย่างหรือจะทอดหรือจะนึ่ง คิดเมนูสิ นึ่งปลาย่างปลาทอดปลาทอดน้ำเกลือน้ำมันชอบอ่ะ นึ่งอะไรซึ่งนะเอาซึ่งไปนึ่งปลา ราดด้วยสาหร่ายเด็ก ค่ะค่ะค่ะ
เอาตัวไหน
เอาตัว
เอาตัวไหนบอตัวจ้อยอะไรดู เอาตัวไหน
เจ้า300หรือ400
โอ้ยเอาตัวที่เรากินอิ่มกันน่ะ
มันก็อิ่มทุกตัว
ตายเอาตัวที่มันน่ากินเอาตัวอ้วนๆน่ะ หนักนะ
มันมีตัวนี้กับตัวนี้ ตัวนี้กับตัวนี้
เอาตัวไหนตัวหนึ่ง เอาตัวไหน เอาตัวไหน
ตัวนี้
ทำไมเอาตัวนั้นล่ะ
เอา ปลาสดมันดูยังไง ตาโบโบ ตัวแดงๆมันก็แดงทั้งตัว
เอาตัวไหน
อันนี้เหมือนจะสดกว่าเลย
เอาตัวใหญ่อ่ะ
เลือกปลากันเลือกปลาไม่ได้หรอกวันนี้ไม่ได้กินอดกิน
เอาตัวไหน ปลาเนี่ย
อ๋อก็บอกว่าเอาตัวนี้แม่ก็ตัวนี้เนี่ย ตัวเองอ่ะไม่เลือกพอแล้วเลือกแล้วก็ไม่เอาแล้วก็มาโวยวาย คืออะไร
เอาตัวไหน
อ๋อก็บอกไปแล้วนี่ไงไม่ตัวนี้ก็ตัวนี้ มีสองตัวตัวนี้มันก็อวบช่วงนี้แล้วมันก็อวบช่วงนั้น เขามาเชียร์ก่อนใช่ไหม
อันนี้
อันไหนอร่อยค่ะ
อร่อยหมดอ่ะ
อืม
ก็สดไงมันได้เยอะไง
อืม
เออมันที่มันอันนี้มัน เอาไหน
<laughs> ต้องถามทุกอันไหม
กินได้ชอบทานแบบนี้มาก
เอาอันนี้
เธอไม่เลือกสักอย่าง
เธอน่ะไม่เลือกสักอย่างเลยเธอ แล้วก็จะจ่ายตลาดคอปลานะคะทุกคน
ตัวไหน
ตัวนี้ครับ เนี่ย
เธอกินยังไงกินเป็นปลาหอม
ฮะ
กินเป็นปลาหอมใช่ไหม
ไปนึ่งไปนึ่งไปนึ่งเอือบเอือบเอือบนึ่งนึ่งตะไคร้ยัดยัด
อืม
แต่เนื้อมันก็จะไม่เหมือนปลานิลเท่าไหร่ปลานิลมันจะอร่อยกว่า แต่มันก็จะคล้ายๆกันนั่นแหละ แต่รสชาติมันไม่ถึงไม่เฉย
อืม
เอายิบยิบยิบ พอเราเลือกให้แล้วก็ลังเล
อืมก็อยากได้ตัวอ้วนไง
ถ้ามีตัวนี้แล้วก็มีตัวนี้สองตัวให้เลือก คิดนานก็ อ๋อทำไม ไหน อันไหน แล้วแต่เอาเลย มันก็ตามราคามันนั่นแหละเธอ
ใช่ไง
ตัวใหญ่มันก็ราคาแพงตัวเล็กมันก็ราคากลางๆ ใช่ไหม
ไม่ใช่
หรอ
ที่เดา
อันนั้นอะไรอ่ะ <laughs> คาปะกะปะ สีมันน่ากลัวแท้ ปลาหมึกเธอแม่นี่สรุปกินไหมปลาหมึก แต่ปลาหมึกในตู้ที่มีสามตัวแต่มันตัวเล็กเฉยๆตัวเล็กสามตัวมันก็เท่ากับตัวนี้ตัวหนึ่งเลย
กินไหม
กินก็เอา ทำอะไรก็กินเหมือนนั่นแหละว่าจะอร่อย
ใช่
อันนี้มันเลือกขนาดตัวได้เลยราคามันเท่ากันหมดเลย
ก็ใช่ไง เอาตัวไหน
ตัวนี้ใหญ่
เอาตัวนี้ใช่ไหม
อืม อะไรนี่
ใช่ไหมเธอ
ฮะ
ซื้อปลาหมึกตัวเล็กสองแสน
อะไรจะเอาไหมเอา ให้ดูหน้าคน <laughs> คนที่แบบว่าอยากกินโน่นอยากกินนี่แล้วแบบว่าซื้อไม่ได้อะไรนะทุกคน ดูเขาดูเขา
โอ้ย หมดแล้ววันหนึ่งวันหนึ่ง
วันหนึ่งอะไรทุกวันเลยเธอเนี่ย ท่ามกลางดอกไม้ ดอกไม้โอ้แสบตา
ไปขึ้นไปไหม
ขึ้นไปไหน
เอาไปเที่ยวไง
เราอยากกินไอศกรีมชาเขียวอ่ะ
ไปนะ
ขึ้นกระไดนะทุกคน ห้ามจับห้ามจับ เชื้อโรค ไวรัสนะ ของฝากนะจ๊ะทุกคน ที่เดียวมีครบ พามาดูชาเขียว คนเยอะก็ของฝาก <laughs> ถ่ายวิดีโอ
ถ้าไม่บอก
<laughs> ใครกินชาเขียวที่อะไร
แต่เพราะว่ามันก็ยังเป็นชาเขียวอย่าง
ก็ใช่ไง
อืม
ถ้าอยากกินชาเขียวแบบ original
อืม
ต้องแบบที่เกียวโตน่ะ
อยากสีเขียวแบบ
มีแบบ นั่นแหละเรากินแบบนั้นแล้วอร่อยมากเลย มัทฉะแบบอือหือ
เก็บเวลาไว้ตรงนี้ได้เลย
นี่เนาะ เวลามันก็เดิน
อืม
ขนาดเธอยังเดินเลย ไปจ้ามีอะไรจ๊ะ อันนี้ตอนที่มันบานก็คือจะสวยมากนะจ๊ะทุกคนเป็นดอกไม้ดอกเบ้อเร่อเลย ตอนนี้คือมันไม่บานแล้วมันหมดช่วงของมัน เราก็จะมาเดินเล่นดูต้นไม้ดูแม่น้ำแล้วก็ดูพระอาทิตย์ตกดิน ตอนนี้แสงจ้ามาก มองไม่เห็นอะไรเลย นอกจากเธอ อ้าว <laughs> อะไรเราเล่นเฉยๆเล่นมุกกับเธอนั่นแหละ
โอ้อารมณ์ดีแล้วเหรอ
อารมณ์ดีแล้ว ได้กินไอติมแล้วอารมณ์ดี ได้กินหมูกระทะก็นอนไง หมูไม่ให้กินหมู ทุกคนดูพระอาทิตย์ โอ้มองไม่เห็นพระอาทิตย์เพราะ แสบตามากเลย เขาอยากถ่ายรูปนะทุกคน ทุกคนได้ดูพระอาทิตย์ตกดินไปด้วยกันนะจ๊ะทุกคน เราจะดูพระอาทิตย์ตกดินไปด้วยกัน ลมก็ กำลังพัดและนี่ก็เป็นต้นไผ่ คือวิวสวยมากเลย นะจ๊ะ ดูวิว
เออนี่ถ่ายรูปตรงนี้
คือสวยนะ
ถ่ายรูปเร็ว
ข้างหลังก็จะเห็น
โอ้โหบอกว่าถ่ายรูป อ๋อเราอย่าไปถ่ายรูปตรงนู้นเลย
ทุกคนดู นางงามนะจ๊ะทุกคนนางงาม คือวิวสวยมากข้างหลังจะเป็น ชิงช้าสวรรค์ตอนนี้กำลังเปิดไฟนะ เนี่ย เด็กงอแงอยากเล่น ไม่ใช่เขาปิดไม่ให้เล่นแล้วมั้งเนี่ย
เออ
คนเหมือนทยอยกลับมาแล้วเนี่ยเขาปิดแล้วมั้งพี่ว่า เห็นไหมเด็กก็กลับแล้วเนี่ย เขาปิดเป็นเวลาทุกคนดู <laughs> มันร้องอ่ะ
ถ่ายรูป
เอาเด็กร้องไห้ จะถ่ายรูปตรงนี้เหรอ
จะถ่ายตรงไหนล่ะ
ทุกคนดูชิงช้าสวรรค์
ถ่ายรูปไหนล่ะ
ข้างไหนเหรอ ข้างนี้เหรอ ไม่ได้เปิดไฟมันยังไม่เท่าไหร่นะ
ถ่ายตรงที่เราไม่เคยถ่าย
ตรงไหนล่ะ
ถ่ายหมา
เดี๋ยวไปถ่ายหมาแล้วจ้ะทุกคน ไปถ่ายหมา เราจะไปถ่ายรูปให้หมานะจ๊ะทุกคน <laughs> ไปถ่ายรูปให้หมานะทุกคน เราจะไปถ่ายรูปให้หมานะทุกคน ดูนะทุกคน ถ่ายรูปให้หมา ดูนะพาเด็กมาเล่นนะทุกคน พาเด็กมาเล่น มาจ้ะ ดูเด็กจะเล่นนะจ๊ะทุกคน ไปขึ้นสไลเดอร์เธอต้องไปขึ้นฝั่งโน้นสิแล้วก็สไลด์ลงมา
โอ้โห
อันนี้ไม่เจ็บก้น
ไม่เอาโอ้โหแล้วถ่ายอันนี้นะ ไป ไม่ต้องถ่ายรูปหรอก
ตัวเองมีเต็มโทรศัพท์เราเลยเนี่ย ไปดูแล้วก็ลบลบลบแล้วทุกคน นี่ม้าหมุนนะหมุนหมุนแล้วนะ ว้าเปิดไฟแล้วตอนนี้กำลังจะมืดนะ เราไม่ขอเล่นนะทุกคนคือ เดี๋ยวคนบางคนทำตัวเหมือนเด็กเลยใช่ไหม
เห็นไปไม่ค่อยอะไรเลย
เหรอ เราอยากเล่นรถที่มันเหมือน ขับนะแต่มันมาไม่ทันนะทุกคนคือเขาเปิดเป็นเวลา ประมาณบ่าย 2ถึงบ่าย 3นะมั้ง เรามาก็4 โมงเย็นนะทุกคน5 โมง ชิงช้าสวรรค์ ดูชิงช้าสวรรค์ณตอนนี้ นางงามก็เดินไม่รอเรานะทุกคน
อะไร
อะไรล่ะ อะไรล่ะถ่ายรูปไหม ของเด็กเนี่ย
ถ่าย
ถ่าย <laughs>
ถ่ายหรอกแค่รูปอันนี้สิ
เหรอ เนี่ยถ้าถ่ายมุมต่ำทางม้าลายนี้ก็สวยแต่แบบมันเลยช่วงคนเยอะ ฝั่งโน้นคนน้อยอยู่เนี่ยคนเยอะ แล้วก็กำลังจะกลับกันแล้วทุกคน อ๋อ ปิดคลิปไหมปิดคลิปไหม ปิดคลิปไหม ให้ปิดคลิปไหม ฮะเธอ ปิดคลิปไหม เธอ
อะไร
ปิดคลิปไหม <laughs> เอ้าก็จะกลับแล้วไม่ใช่เหรอ
กลับแล้ว
กลับแล้ว
ไม่ไป ดูเอ๊ะ
มันจะไปดูอะไรอีก
จะไปดูหวย
ฮะ
เออไม่ไปดูก็ได้
จะไปดูหอย
หวยหวย
<laughs> จะไปดูหวย
หวย
ทุกคนเด็กคนนี้ติดการเล่นหวยลอตเตอรี่มากเลย <laughs> ได้จากใครไม่รู้ติดจากใครไม่รู้
มาเล่นก็ได้
เล่นก็จะพาไป ไม่ได้ว่าอะไรได้ล่ะจะเล่นแบบขูดเหรอ
ไม่รู้ว่าแบบครูมันจะเป็นแบบไหนถ้าไม่เคยก็
มันก็มีแบบเดิมนั่นแหละ ผมยุ่งมาแล้วนะ
เพราะว่าบางที่แต่ละที่มันมีเหมือนกัน
ผมไม่ว่างเพราะผมยุ่ง
เพราะแต่ละที่
อยู่กับคนนี้นะ
มันมีไม่เหมือนกันไงเธอแต่ละที่อ่ะ
<laughs> เหมือนสิ
เหมือนหรอ
เออเหมือนมันมีแต่แบบมันจะมีบางที่เยอะบางที่น้อยนะ
อืม แต่ที่มีเยอะไหม ที่นี่มีเยอะไหม
มันก็ปกตินะมันก็ไม่ได้เยอะมาก
ดูหมาตัวใหญ่
เรือใหญ่จริง
<laughs> ใหญ่เธอหรือเปล่า
<laughs> เหมือนสิงโตเลย จะไปถ่ายบ้านให้ทุกคนดูมันเป็นบ้านจำลองนะทุกคนบ้านจำลอง เป็นบ้านจำลองของญี่ปุ่น
หมาตัวใหญ่มากเหมือนเธอเลย
ใหญ่จริง โอ้ถ้าเราทุกคนดู สวยมาก เหมือนบ้านตุ๊กตาเลย อันนี้จะเป็นร้านอาหาร ข้างบนเป็นร้านอาหาร ข้างล่างก็จะเป็นสวนสัตว์
ถ่ายรูปไปหน่อย
อันนี้ก็เป็น
รูปหน่อย
อันนี้จะเป็นหมูนะทุกคน หมู
โอ๊ย
เกาะกระจก
เอาบ้านหลังไหนบ้านหลัง
เอาบ้านหลังไหนชอบแบบไหน
บ้านหลังนี้ ใหญ่กว่า
อ๋อมีตังค์ไหม
ก็มี
<laughs>
เป็นไหน
เซ็นไว้โอ้มีเซ็นบ้านด้วยทุกคน เสร็จทุกคนเราก็จะปิดคลิปแค่นี้นะ <laughs> เดี๋ยวเราจะไปหาอะไรกินกันโอ้ยกินกัน
เราจะไปกินเนื้อย่างกันแล้วนะคะทุกคน
เราจะพาหมูไปกินหมูนะทุกคนดูหมูตัวนี้นะเอาไปแล้วหมูไปแล้ว ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกิ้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 งนะจ๊ะทุกคน <laughs> ก็เป็นกำลังใจให้หนิงในการทำคลิปต่อไปด้วยนะจ๊ะไปแล้วนะจ๊ะบ๊ายบายจ้าบ๊ายบายหน่อย เย้